ครับผมวันนี้ผมมีฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับสกอร์สูงครึ่งแรกมีมาฝากกัน3คู่อย่างแน่นอนครับ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่าง โรม่าพบครู คู่นี้สถิติเคยเจอกันมาแล้ว4นัดสูงไปถึง3เกมต่ำแค่เกมเดียวมีสกอร์แน่นอนครับวันนี้ให้วางสูงโรม่าครึ่งควบลูกครึ่งแรกให้เล่นบอลสดนะครับ ส่วนคู่ที่2เป็นคู่ระหว่างเซลติกเจอสปาร์ตักปรากคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว2นัดสูงไปทั้งหมดครับไม่มีต่ำคู่นี้ยิงกันแน่นอนครับครึ่งแรกให้ ต่อ สกอร์สูงครึ่งแรกเซลติกครึ่งควบลูกครับมีแน่นอนครับ1ลูก ส่วนคู่ที่3คู่สุดท้ายวันนี้เป็นศึกลาลิก้าสเปนลีก2ครับ ซาบาเดเจออเมเรียครับ2ทีมนี้เคยพบกันมาแล้ว4นัดสูงไปถึง4เกมครับไม่มีต่ำสักเกมครับผมคิดว่าวันนี้อเมเรียยิงแน่นอนครับ1ลูก หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ